Cello Check Point ในวันนี้ เราจะมาพูดถึงมือขวามือที่จับโบกันค่ะ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยจับโบนี่ยากมากเลย หรือบางคนโอ้ง่ายมากเลย แล้วแต่มากๆ check point ของครูซอย มีแค่ 2-3 อย่าง อย่างแรกนะคะ มือขวาต้องสบาย เป็นมือบล็อกเหมือนกับมือซ้ายฝั่งนี้ แล้วสะบัดสะบัดก่อนสะบัด หยุด มันก็จะเป็นมือบล็อกที่สำคัญที่สบายมากๆ พอได้มือบล็อกปุ๊บ เราเอาโบเข้ามา วางยังไงจำไว้เลยนะคะไอ้แหวนแหวนเนี่ยเงินเงินเนี่ยเขาเรียกว่า ring ครูซอยเรียกว่าแหวน ปลายนิ้วกลางจะมาสัมผัสตรงนี้ นี่คือ check point ที่ 1สำหรับเบื้องต้น อีกหน่อยจะไปจับท่าไหนไม่เป็นไร เบื้องต้น ปลายนิ้วกลางอยู่ที่แหวนดูนะคะสะบัดหยุด โบเข้ามา เลงไว้เลงเลงโอเค อยู่นิ้วกลางอยู่ที่แหวน แล้ววางนิ้วอื่นลงไปปุ๊บ ห้อยๆไว้ check point อันที่ 1 นิ้วกลางอยู่ตรงแหวน นิ้วชี้ใช้ข้อที่ 1 วางปุ๊บนิ้วกลางนิ้วนางเป็นข้อที่ 2 นิ้วก้อยเป็นข้อที่ 1 นะคะ พอวางเสร็จปุ๊บนิ้วโป้งวางลงไป นิ้วโป้งโค้ง อันนี้คือท่าจับโบ ฝึกจับโบได้ง่ายที่สุด ฝึกซ้ำๆนะคะ ห้อย โบมา เช็คข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 2 ข้อที่ 1 ครบถ้วนวางนิ้วโป้ง ปล่อย ทำอย่างเงี้ยวันละ10 รอบ เราก็จะจับโบได้สวยมากขึ้น